เริ่ม ครับวันนี้เป็นวันจบ ปิดสรุปผลการทดสอบโครงการจับจุลินทรีย์มาเต้นนะครับ Bacteria Dancing Project นะครับ ก่อนที่จะสรุปผลเนี่ยผมขออนุญาตมาเล่า เรื่องเกี่ยวกับตัวเซลลูโลสที่เกิดจากจุลินทรีย์นี้นิดนึงเพื่อจะได้เป็นข้อมูลพื้นฐานในการตัดสินใจว่าทีมใดควรจะชนะนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตแนะนำตัวจุลินทรีย์นะครับ ทุกคนทุกท่านช่วยตบมือหน่อยครับ ตัวที่อยู่ข้างล่างแต่เรามองไม่เห็นนะครับ ชื่อ Acetobacter salinum นะครับ จุลินทรีย์นี้จะสร้างเส้นใยขึ้นมานะครับ เอ่อขอเป็นการอนุมานเอาแล้วกันนะครับ ว่าสาเหตุของการสร้างเส้นใยเนี้ย อาจจะมีสาเหตุมาจากหนึ่งคือเนื่องจากจุลินทรีย์ตัวเนี้ยมันไม่มีขนหรือหาง แต่มันชอบอากาศหายใจมาก มันก็เลยดึงน้ำตาลกลูโคสครับจากอาหารที่มีอยู่ในอาหารเนี่ยเข้าในลำตัวมันแล้วก็ถักเป็นเส้นใยขึ้นมา แล้วก็เส้นใยที่ได้ขึ้นมาเนี่ยก็จะถูกพุ่งออกจากข้างลำตัว สิบหก รูทั้งสองข้างเป็นสามสอง พุ่งออกมาทำให้ตัวมันพุ่งขึ้นสามารถสัมผัสกับอากาศได้ อันนี้ก็เป็นอีกอันการอนุมานอันหนึ่งครับ อีกอันหนึ่งก็คือว่าเส้นใยที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันทำหน้าที่คล้ายเป็นเกราะหุ้มป้องกันตัวครับ เพราะว่าตัวจุลินทรีย์เนี่ยมันจะสร้างภาวะความเป็นกรดขึ้นมาด้วย พอมี เกราะหุ้มก็จะทำให้ความความเป็นกรดเนี่ยประมาณสามกว่าๆเนี่ยค่อนข้างคงตัว เชื้อจุลินทรีย์อื่นที่อยู่สิ่งแวดล้อมอื่นเนี่ยก็ไม่สามารถเจริญได้ดีก็จะไม่เจริญมันมันก็เป็นเป็นเกราะหุ้ม ช่วยเหลือตัวของมันเองกันนะครับ อันนี้เป็นการอนุมาน ครับ ตอนนี้เราจะมาลงรายละเอียดของ ของเส้นใยนะครับ เอ่อเส้นใยเซลลูโลสที่ดีโดยทั่วไปเราก็มีเกณฑ์ว่ามันควรจะมีความเรียบสม่ำเสมอนะครับ นะครับ ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของของไม่เปิดเพลงนะครับ มันจะเรียบมาก ในขณะถ้าเผื่อเปิดเพลงร็อกเนี่ย มันก็จะมี อาจจะเห็นยากนิดนึงจะเป็นรอยบุ๋มบางส่วนความหนามันจะไม่ไม่เท่ากันนะครับ ความหนาจะไม่เท่ากันบางส่วน นะครับ ความเรียบ นอกจากเราดูความเรียบบนพื้นผิวแล้วเนี่ย ส่วนหนึ่งเราจะมาดูในรายละเอียดของเส้นใยนะครับ คือ ในในที่นี้เราลองลองมาดูตรงนี้ฮะถ้าเผื่อลองซูมมาใกล้ๆนะครับ เราอันนี้เราตัดขวางตัว ตัวแผ่นเส้นใยที่ได้มานะ ถ้าดูดีๆนะฮะ จะมีสองสีนะครับ ด้านล่างเนี้ยจะใส ออกใสๆ ด้านบน จะสีขาว สีขาวชัดเห็นชัดกว่านะครับ สองส่วนนี้เป็นเส้นใยตัวเดียวกันนะครับ แต่มันเกิดขึ้นมีความหนาแน่นต่างกันเท่านั้นเอง ถ้าใสก็คือหนาแน่นน้อย ถ้าขาวก็คือหนาแน่นมาก เอ่อส่วนที่ใสเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ศูนย์จนถึงประมาณประมาณวันที่สาม สี่ ห้านะครับ และส่วนที่ขุ่นเนี่ยก็จะเกิดในวันที่ห้า หก เจ็ดนะครับ ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าในช่วงของการ การสร้างเส้นใยเนี่ยจุลินทรีย์ในช่วงวันที่ห้า หก เจ็ดเนี่ยจะมีการแบ่งตัวแล้วก็ สร้างเส้นใยนี้แบบทวีคูณนะครับในขณะที่ช่วงต้นๆเนี่ยจุลินทรีย์จะมีจำนวนยังไม่มากมากอะแต่ว่าไม่มากเท่ากับช่วงนั้นเพราะมันมันกำลังค่อยๆแบ่งตัวไปมันเลยสร้างเส้นใยได้หลวมๆแต่พอมีจำนวนมากๆห้า หก เจ็ดเนี่ยมันก็จะสร้างกันหนาแน่นมากนะครับ ซึ่งความ หนาแน่นมากกับน้อยเนี่ย จะเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินว่าเรามาทำผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะครับเป็นต้นว่า ถ้าเผื่อสมมติว่าเราทำอาหารนะครับทำอาหาร เอามาเคี้ยว ถ้าอาหารที่เคี้ยวเนี่ย เคี้ยวง่าย เส้นใยหลวมเนี่ย ค่อนข้างจะดีเพราะว่ามันจะได้เคี้ยวง่าย ในขณะเดียวกันถ้าเผื่อเราต้องการ เอาเซลลูโลสเนี่ยมาทำเป็นวัสดุพวกพื้นผิวหรือวัสดุเพื่อโครงสร้างแข็งแรงเป็นต้นทำหนังเทียม ทำเป็นโครงโครงกระดาษหรือโครงอะไรประมาณที่นั้นเนี่ย มันก็จะควรจะมีส่วนที่หนาแน่นสูงน่าจะดีกว่า นะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเผื่อเราต้องการมาใช้เป็นวัสดุทางด้านการแพทย์เครื่องสำอางเนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่เราต้องการเก็บกักความชุ่มชื้นเนี่ยเพราะนั้นเราเลยต้องการให้มันมีรูพรุนค่อนข้าง สูงมากๆแล้วก็ทำให้บริสุทธิ์ได้ได้ง่ายเพราะนั้นควรจะมีเส้นใยที่มีความหนาแน่นต่ำแต่มีรูพรุนสูงก็คือควรจะมีเป็นเป็นกลุ่มลูสนะครับนะ อันนี้เลยจึงเป็นทั้งหมดเนี้ยจึงเป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจว่า จุลินทรีย์ที่พังฟังเพลงล็อกเพลงไทยเดิมและก็ไม่ฟังเพลงเนี้ยทีมไหนควรจะชนะนะครับ ตอนนี้เราพอเข้าใจเกณฑ์คร่าวๆในการตัดสินใจว่าทีมไหนจะชนะแล้วนะครับนอกจากความหนาในแต่ละวันที่เกิดขึ้นนะครับ การสรุปผล จับจุลินทรีย์มาเต้น จะเริ่มผล ประกาศผลณตอนนี้แล้วนะครับว่าเราควรจะเลือกอะไรดี อย่างแรกที่เราจะพิจารณานะครับคือเรื่องกลิ่นนะครับ เราพบว่า อันนี้นะมันเป็นการประเมิน อาจจะ พูดยากนี่อาจจะมี bias นะครับอาจจะมีความรู้สึกเพราะเราใช้ความรู้สึกล้วนๆจริงๆนะระหว่าง เอ่อแตมูจังกับพ่อดูว่ามีกลิ่นกันบ้างแต่เราพบจริงๆนะครับว่า พ่อมาดมกลิ่น เอ่อกลิ่นเนี้ยนะครับ นะฮะพบว่าถ้าเผื่อฟังเปิดเพลงนะครับ กลิ่นเนี้ยมันจะมีกลิ่นน้อยกว่ากลิ่นที่ไม่เปิดเพลงครับไม่ว่าเพลงร็อกหรือเพลงไทยเดิมเนี่ยกลิ่นมันมันจะกลิ่นเป็นหอมกลิ่นน้ำผลไม้อ่อนๆนะครับเปรี้ยวๆนิดนึงแต่ว่าถ้าเผื่อไม่เปิดเพลงเนี่ยกลิ่นค่อนข้างฉุนกว่านิดนึงนะครับ อันนี้ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับไม่เปิดเพลงนี่เรารู้สึกว่ามีกลิ่นแรงกว่านะครับก็เป็นบวกสี่ในขณะที่เปิดเพลง ทั้งร็อกกับไทยเดิมเนี่ยบวกสองนะครับ ความสม่ำเสมอของเส้นใยอย่างที่เรียนแล้วครับเส้นใยที่งอกขึ้นมานะมีความสม่ำเสมอเนี่ย เออเราพบว่าที่ไม่ค่อยสม่ำเสมอ แต่ก็ไม่ถึงกับมากนักนะฮะคือคือยังยังพอสม่ำเสมอพอพอพอจะอนุ อนุโลมได้แต่ว่าเปิดเพลงร็อกเนี่ยจะไม่ไม่ค่อยเรียบเหมือนเหมือนเหมือนไม่เปิดเพลงกับเปิดเพลงไทยนะครับ อย่างที่สามฮะความหนาความหนาเราพบว่า ทั้งเพลงไทยกับไม่เปิดเพลงเนี่ยความหนาไล่ไล่กันมาต่างกัน ศูนย์จุดหนึ่ง มิลเอง ถ้าเผื่อมาเทียบกันจริงๆผมว่าแทบจะไม่ไม่ค่อยต่างกันเลยนะครับ ในขณะที่เปิดเพลงร็อกเนี่ยความหนาจะน้อยกว่าครับ จะหนาประมาณท้ายสุดนะส่วนที่หนาสุดเนี่ยประมาณ สิบหกจุดหก มิลแต่ส่วนที่บางก็ประมาณ สิบสามจุดหนึ่ง มิลนะครับในขณะที่เปิดเพลงไทยเดิมเนี่ย จะประมาณ สิบเจ็ด จุดสอง มิล แล้วก็ไม่เปิดเพลงก็ประมาณ สิบหกจุดหนึ่ง มิลนะครับ เอ่อ ครับมันมันจะต่างกันสักสักนิดหนึ่งนะครับ แต่แต่ที่โดดเด่นเห็นชัดเจนมากที่สุดก็คือในส่วนของ ความหนาแน่นของ ของเส้นใยส่วนที่หนาแน่น dense นะฮะ dense ชั้น dense เนี่ยเราพบว่าเปิดเพลงร็อกเนี่ย จะมี ชั้น dense ค่อนข้างเยอะฮะถ้าเปิดวัดแล้วจะประมาณ สองจุดแปด มิลนะฮะขนาดถ้าเปิดเพลงไทยเดิมเนี่ยจะมี dense ประมาณส่วนที่หนาแน่นเนี่ยประมาณหนึ่ง ถ้าเปิดไม่เปิดเพลงเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดแปด มิล มันก็แปลกดีนะครับ ราวกับว่าผลที่วิเคราะห์เนี่ยมันจะบอกว่า ถ้าเผื่อเราเอา เส้นใยเนี้ยมาทำเป็นอาหารเนี่ย เปิดเพลงไทยน่าจะดีนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเผื่อเราอยากให้มีโครงสร้างที่ค่อนข้างแข็งแรงเนี่ย เปิดเพลงร็อกดีกว่านะครับ และในขณะที่เราเอาแบบกลางๆไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ไม่ต้องเปิดเพลงครับ อันนี้ก็จะแยกกันสามอย่างนะ และอันสุดท้ายเมื่อชั่งน้ำหนักแล้วนะ อันนี้ ผมกับแตมูจังงงมากเลยนะครับ เพราะว่า ดูแล้วเพลงล็อกเนี่ยเปิดไปนะเส้นเส้นใยมันไม่สม่ำเสมอ นะฮะแต่ว่าพอมาชั่งน้ำหนักดึงมาชั่งน้ำหนักนะโดยรวมพบว่า เปิดเพลงล็อกเนี่ยมีน้ำหนักตัวชิ้นงานนะไม่มีน้ำนะฮะประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสี่กรัม แล้วก็มันมีความหนาแน่นสูงด้วยหนึ่งร้อยสามสิบสี่กรัมในขณะ ไม่เปิดเพลงเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกรัมไม่แตกต่างกับเปิดเพลงไทยเลยฮะ นะครับ เออแล้วก็ลักษณะโดยรวมของเส้นใยนะครับก็ก็เหนียวแข็งแรงเหมือนกันหมดนะถ้าเกิดดูทางกายภาพ สรุปแล้วทีมไหนควรชนะดีครับ มัน ยิ่งทำไปแล้วเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่า แนวคิดของอาจารย์มาซารุ อิโมโตะ กับการมาใช้เพลงเนี่ย มันมันมันรู้สึก เอออาจจะไม่ค่อยตรงกับตอนตอนเริ่มต้นนะผมขออนุญาตสารภาพความจริงนะตอนแรกผมเข้าใจว่า ผมเปิดเพลงแบบนี้ไปแล้วเนี่ยนะเกิดความแตกต่างคือถ้าเผื่อ เราลำเอียงนี่นะเราก็คิดว่าเปิดเพลงร็อกเนี่ยเส้นใยมันจะขึ้นไม่ดีเลยไม่สวยเลยนะฮะ ตามแนวคิดที่ที่เคยได้ได้รับรู้มาจากของดร.มาซารุ แต่พอมาทำการทดลองเล่นๆอย่างนี้ซึ่งมันยังไม่เชิงเป็นวิทยาศาสตร์โดยตรงเพราะว่าเราไม่ได้ทำซ้ำแล้วก็จำนวนตัวอย่างที่ทำเนี่ยเป็นแค่หนึ่งตัวอย่างแค่นั้นเองแต่ละอย่างแต่ละแต่ละวิธีการทดลองแค่แค่หนึ่งตัวอย่างจริงๆมันอาจจะต้องทำมากกว่านั้นแต่เป็นการทำเบื้องต้นนะครับ แต่มันจะได้องค์ความรู้ใหม่ขึ้นมาคือว่า เอ๊ะบางที เราสามารถพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์เซลลูโลสเนี่ยที่ได้เนี่ยจากการใช้เพลงมาช่วยพัฒนาได้นะครับเป็นต้นว่าถ้าเผื่ออยากทำอาหารให้เคี้ยวนุ่ม หรือเหมาะสำหรับการทำเครื่องสำอางในข้อมูลเบื้องต้นนะฮะ การเปิดเพลงไทยเนี่ย เหมาะมากเลยนะครับเพราะเราจะได้เส้นใยที่มี ความ หนาแน่น ต่ำนะฮะมีความหนาแน่นต่ำแล้วมีรูพรุนสูงเนี่ยก็น่าจะเป็นเปิดเพลงไทยในขณะเดียวกันถ้าเผื่อ เรามาผลิตภัณฑ์เนี้ยมาทำเป็นพวกโครงสร้างแข็งแรงเนี่ยเปิดเพลงร็อกให้จุลินทรีย์ฟังฮะ มันจะได้มีความหนาแน่นค่อนข้างสูงโครงสร้างก็จะแข็งแรง เพราะฉะนั้น ท่านใดที่เชียร์ว่า ทีมเปิดเพลงไทยหมายเลขหนึ่งเป็นผู้ชนะผมก็ว่าได้ชนะในแง่ของความเราได้เส้นใยที่มีความหนาแน่นต่ำนะครับ แต่ถ้าเผื่อท่านทีมใดเชียร์ว่าหมายเลขสองเปิดเพลงร็อกชนะ ก็เราจะได้ เส้นใยที่มีความหนาแน่นสูงเหมาะสำหรับเป็นโครงสร้างเป็นหนังเทียม ในขณะเดียวกันท่านที่ใดท่านใดเชียร์ว่าเป็น อ ไม่เปิดเพลงสมาธิดีมันก็ได้เป็นแบบเป็นเซลลูโลสแบบกลางๆแล้วกันนะจะใช้ด้วย general ทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านที่ใดในในตอนนี้เราก็เลยตกลงกับแตงจังว่าท่านที่เชียร์ทีมใดนะเราให้รางวัลหมดไปเลยกันนะครับถือว่าเสมอภาคไป เดี๋ยวคอยคอยติดตามดูแล้วกันนะฮะว่าท่านที่เขียนหมายเลขหนึ่ง สอง สามลงไปใน ในคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ตั้งแต่วันที่ศูนย์จนถึงวันที่หกเนี่ยมีท่านใดเขียนอะไรมั่งเดี๋ยวเราจะส่ง ส่งของชำร่วยเล็กๆกลับไปนะฮะเป็นกลมกลืนมินินะฮะจำนวน จำนวนสี่ สี่ชิ้น สี่ห่อสี่ห่อต่อหนึ่งท่านนะครับเราจะติดต่อหลังไมค์นะครับทางรบกวนช่วยตอบแจ้งที่อยู่กลับไปด้วยฮะเดี๋ยวเราจะส่งของชำร่วยเล็กๆกลับไปด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ